ของวันนะครับ ผมก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าในอาทิตย์ ที่ผ่านมานี่แหละ ก็ พอนอน ผมอธิษฐานกับพระเจ้าทุกวันก็ก่อนนอนแต่คืนนั้นผมอธิษฐาน ก็ขอบคุณพระเจ้านะ พระเจ้าไม่รู้จะบอกผมยังไงนะฮะ พระเจ้าเป็นพระวิญญาณก็พระเจ้าได้เข้าฝันผมบอกว่ารถคุณ จะโดนเฉี่ยวชน ประกันขาดด้วยบอกพรบขาดด้วย ก็ขอบคุณพระเจ้าตื่นผมตื่นขึ้นมาผมไปดูรถ ประกันผมขาดตั้งแต่สิงหา
พระเจ้าบอกแล้ว
ประกันพรบขาดทุกอย่างผมขับรถ 4-5 เดือนผมไม่มีอะไรเลย นี่เกิดเรื่องอัศจรรย์มากมายก็ขอบคุณพระเจ้าที่เตือนสติผมได้ให้ผมไปดูรถผมไม่เคยดูทะเบียนเลยนะตั้งแต่ขับรถมา เพราะวันนั้นผมฝันผมตื่นเช้ามาผมไปดูมันเรื่องจริง อันนี้พระเจ้ายิ่งใหญ่ที่สุดครับ ก็เราอธิษฐานทุกอย่างพระเจ้า เหมือนที่ให้พรเรา เตือนสติเราให้เรารู้จัก ถ้าวันนั้นถ้าผมไม่ฝันถ้าเกิดว่าผมไปเฉี่ยวชนนะ ผมไม่รู้จักเงินที่ไหนจ่ายเพราะประกันก็ไม่มี ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ไม่มีอะไรสักอย่างโดนตำรวจจับด้วยแหละเพราะว่ากันขาด อันนี้พระเจ้ายิ่งใหญ่ที่สุดสามารถเตือนสติเราอย่างที่ไม่ผ่านทางใครและผ่านทางความฝันของเราก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่ที่สุดครับ ก็อยากให้พี่น้องอธิษฐานกับพระเจ้า พระเจ้าจะให้ชีวิตใหม่ของเรา และจะ